Hi สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ กลับมาพบกับน้ำเช่นเคยนะคะ กับหัวข้อ Random Love Message นะคะ ที่จะใช้ไพ่ข้อความเยอะๆนะคะ ใน Random นี้เนาะ พร้อมกับตอนสุดท้ายจะมีการเปิดไพ่เพลงให้ด้วยนะคะ อ่า เดี๋ยวน้ำจะมาเช็คพลังงานของคนที่ต้องการส่ง message นี้มาถึงเพื่อนๆนะคะ ใน Random นี้ สามารถดูได้ทุกราศีเลยนะคะแค่ดึงดูดเข้ามาเจอ คลิปนี้ก็อาจจะเป็น message หรือว่าเป็นสารถึงเพื่อนๆนะคะ จากเขาคนนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่าเขาคนนั้นคือใครนะคะ โอเค ถ้าเกิดเพื่อนๆพร้อมแล้วเราจะไปเริ่มกันเลย แต่ต้องขอย้ำนะคะว่ามันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะ อืม ขอให้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ รับแต่สิ่งที่ดีๆ กลับไปจากคลิปนี้เท่านั้น เรามาดู อักษรชื่อของเขาคนนั้นที่ต้องการส่ง message มาถึงเพื่อนๆนะคะ อาจจะอยู่ในชื่อเล่นชื่อจริงนามสกุลของเขา หรือว่าชื่อเฟซชื่อไลน์อะไรก็ได้นะคะนี่ อืม ไอ้สักสองตัว โอเค ตัวอักษรที่ขึ้นมานะคะ ก็จะมีตัว T อ่ะ ตัว P นะคะ ตัว S ตัว C นะคะ ตัว H อืม อ่ะ S อีกแล้วนะคะ แล้วก็มีตัว B ตัว B <laughs> มี S เบิ้ลเลยนะคะ ชื่อของเขาอาจจะมีแบบอักษรชื่อซ้ำๆกันก็ได้นะ มีตัว Q นะคะ อ่ะ ตัว M ตัว Y ตัว K นะคะ ตัว V แล้วก็มีตัว J นะคะ ตัว J แล้วก็มี W นะคะ ตัว W โอเค ทีนี้เราไปดูลักษณะพลังงานของเขาเนาะ หากไม่มีชื่อไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราดูว่าพลังงานตรงไหม น้ำจะใช้ไพ่จิ๋วเหมือนเคยนะคะ ในการเช็คพลังงานเนาะ นี่ ไพ่จิ๋วนะคะ ขอดูพลังงานของคนที่ต้องการส่ง message มาถึงเพื่อนๆหน่อยค่ะ พลังงานของเขาเป็นใครลักษณะแบบไหน อืม แค่นี้นะคะ โห กำมาเยอะเลย <laughs> มาใบแรกก็คิงดาบเลยนะคะนี่ อื ม คิงดาบเนาะอาจจะเป็น คนที่แบบว่า เป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดนะคะแล้วก็เป็นคนที่จริงจังกับการใช้ชีวิตมากๆเขาจะมีความคิดที่เป็นผู้นำนะคะแล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรจริงจัง ชัดเจนนะคะตรงไปตรงมา เขาอาจจะเป็นหัวหน้าคนเป็นนายคนหรือว่าเป็นคนที่มีบุคลิกที่ดูเป็นผู้ใหญ่มากๆนะคะเป็นคนฉลาด และเป็นคนที่นิ่งขรึมด้วย ในบางทีอาจจะดูเหมือนเย็นชาอะไรแบบเนี้ย ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ตามนะคะ The High Priestess นะคะ อืม The High Priestess น้ำขอดูให้หมดก่อนเนาะ อุ๊ยไพ่คู่ขึ้นมาทุกคน King กับ Queen นะคะ น้ำรู้สึกว่าเป็น energy ที่เหมือนกับ ต่างคนต่างแบบ เป็นคนที่ตรงไปตรงมานะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆหรือเขาเนาะจะมี energy ที่แบบเสมอกันนะคะ มี power ที่คล้ายๆกัน ความคิดความฉลาดนะคะแล้วก็เป็นคนที่เด็ดขาด กับคำพูดของตัวเองมากๆเป็นคนที่ใช้เหตุและผลนะคะมากกว่าอารมณ์ แต่ในที่นี้เนี่ยเหมือนกับมีคนที่น่าจะอารมณ์แปรปรวนนะคะน้ำมองว่าน่าจะเป็นเขาหรือเราก็ได้เนาะเนี่ย ที่อาจจะเป็นคนที่ชอบดูดวงอ่าเซนส์แรงนะคะแล้วก็เป็นคนที่เชื่อมั่นในสัญชาตญาณหรือว่าความรู้สึกของตัวเอง อืม เป็นคนที่มีความแตกต่างกันมากๆนะคะไพ่สเตนเนาะ อืมบางคนอาจจะต่างชาติต่างศาสนาบางท่านนะคะถ้าเป็นคนไทยเหมือนกันก็จะมีความแตกต่างกันในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง อาจจะเป็นอายุความเชื่อ ฐานะครอบครัวหน้าที่การงานหรือแม้กระทั่งสังคมนะคะที่มีความต่างกันแล้วแต่กรณีนะคะ ใบสุดท้ายเป็นสองเหรียญ เป็นพลังงานของคนที่เคยแบบเหมือนกับมีการไปไปกลับกลับในความสัมพันธ์นี้นะคะอาจจะมามาหายหายหรือว่า ถ้าเกิดไม่ใช่เรื่องของการมามาหายหายเนี่ยน้ำก็มองว่า เป็นพลังงานที่ต่างคนอาจจะ ต่างโฟกัสในเรื่องของการงานอืมหรือว่าต่างคนต่างนิ่งนะคะ อาจจะต่างคนต่างนิ่งแต่มีใครคนนึงเนี่ยที่ อาจจะอยากวนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตของเพื่อนๆนะคะ ซึ่ง energy ที่ขึ้นมาก็จะมี ธาตุดินนะคะกันพฤษภมังกร ลัคนาราศีสิงห์ มีนกรกฎ เมถุนตุลกุมนะคะที่เด่นๆเนาะ แต่ถ้าเกิดไม่มีไม่เป็นไรนะคะถ้าลักษณะพลังงานตรงก็ใช้ได้ ทีนี้เราจะไปดู message จากเขากันนะคะว่า คนคนนี้เขาต้องการจะสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆในคลิปนี้นะคะ อ่ะ ชุดแรกนะคะ น้ำจะใช้ไพ่ของซีดนะคะ นี่ ขอดูพลังงานนะคะ แมสเซจจากเขาคนนี้ถึงเพื่อนๆหน่อย เขาต้องการจะบอกอะไร การจากลาคงเป็นทางออกที่ดีที่สุด ความเจ็บปวดทำให้ฉันเติบโต อืม น่าจะเป็นพลังงานที่เหมือนกับมีการจากกันไปแล้วนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ย เขาอาจจะคิดว่าการจากไปคือสิ่งที่ดีที่สุด แต่ความเจ็บปวดทำให้เขาเติบโตขึ้นนะคะ จากความสัมพันธ์นี้ ความอบอุ่นใจฉันได้จากแววตาที่ห่วงใยของเธอ จะให้ฉันทำอย่างไร ฉันสับสนเหลือเกิน อย่าทิ้งฉันไว้คนเดียวนะคะ อืม ใต้สำรับนะ จิตใจเธองดงาม ฉันสัมผัสได้ เหมือนกับตอนนั้นน่ะเนาะ เขารู้สึกว่าการจากไปน่ะ น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะคะ แต่แล้วเนี่ย มันเหมือนกับเขาสับสนนะคะ เพราะว่าเขาเองก็สัมผัสได้ถึงแบบความอบอุ่นในตัวเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อก่อนเนาะ <laughs> มาขอแมสเซจจากเขาเพิ่มเติมนะคะ ฉันฝันกลางวันถึงอนาคตของเราสองคนนะคะ เป็นแมสเซจที่เหมือนกับเขาก็มีการแบบนึกฝันไปถึงเพื่อนๆนะคะ อาจจะดูแบบ <laughs> เพ้อนิดๆอะไรอย่างนี้เนาะอืม เขาบอกว่าตัวเขาไม่เคยเชื่อเรื่อง soulmate อะไรแบบนี้เลยนะคะ พวกเนื้อคู่เนาะ เนื่องจากเป็นพลังงานคิงดาบเนี่ยพอจะเข้าใจได้นะคะว่าเขาจะมีตรรกะเหตุผลของเขานะคะ เขาจะชอบแบบโฟกัสอยู่ในความเป็นจริงมากกว่าที่จะเชื่อเรื่องแบบเหนือธรรมชาติเรื่อง soulmate เรื่องอะไรแบบเนี้ย แต่นั่นมันก่อนที่เขาจะได้เจอเพื่อนๆนะคะ แต่ก่อนเขาไม่เคยเชื่อเลย จนกระทั่งเขาได้เจอกับเพื่อนๆเธอเป็นคนเดียวที่เข้าใจฉัน โดยที่แบบไม่ต้องพูดอะไรเลยนะคะ แม้ว่าไม่ได้พูดคุยกันแต่กลับเข้าใจกัน ฉันยังจำวันแรกที่เราได้พบกัน มันเหมือนกับเพิ่ง เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานอะไรแบบนี้ค่ะ เขาไม่เคยลืมเลยนะคะ ยังจำได้เสมอ เขาบอกว้าว นี่มันคือความรู้สึกของความรักที่แท้จริงนะคะ <laughs> นี่ไงน้ำบอกแล้วนะคะ ว่าแต่ก่อนเขาอาจจะไม่เชื่อเรื่องโซเมทอะไรแบบนี้เนาะ แต่พอเขาได้เจอเพื่อนๆน่ะ เขาสัมผัสได้ถึงความรักที่แท้จริงอะค่ะ ที่เพื่อนๆอาจจะมีให้เขา หรือว่ามันอยู่ในตัวเพื่อนๆ เขาบอกว่า ฉันรักในบทสนทนาอันลึกซึ้งของเรา มันทำให้เขาแบบรู้สึกเปิดใจขึ้นมาค่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยที่จะเปิดใจให้ใครง่ายๆนะคะ แต่พอเขาได้พูดคุยกับเพื่อนๆน่ะ เขารู้สึกว่ามันดูลึกซึ้ง เพื่อนๆสามารถที่จะทำให้เขาเปิดใจในการพูดคุยด้วยได้นะคะ อืม ตอนแรกนะคะ เขาคิดว่าความรักในครั้งนี้เนี่ย มันอาจจะเป็นแค่ความหลง เป็นแค่สิ่งชั่วคราว หรือว่าอารมณ์ชั่ววูบของเขานะคะ ที่ ตัวเขารู้สึก นั่นเป็นเพราะว่าเขาไม่ชินนะคะ กับความรู้สึกที่ไหลผ่านตัวเขานะคะ จริงๆมันคือความรัก เขาตกหลุมรักเพื่อนๆนะคะ แต่เขาแบบเหมือนกับมี มีเหตุผลมาแย้งไงว่า ไม่ใช่หรอก มันคงไม่ใช่ความรัก มันอาจจะเป็นแค่ความหลง หรือว่าเป็นแค่แบบอารมณ์ที่เกิดขึ้นชั่วคราว แต่ตอนนี้เหมือนเขาเข้าใจแล้วนะคะว่า นั่นคือความรู้สึกของความรักที่แท้จริงนะคะ และเขาไม่ชินกับความรู้สึกแบบนี้ เขาเลยพยายามใช้เหตุผลในการแบบ ที่จะแย้งความรู้สึกของเขาอะไรแบบนี้ค่ะ มาที่นี้นะคะจะเป็นไพ่ บอกได้ไหมในใจเธอนะคะ นี่ ขอแมสเซจจากเขาค่ะ เขาบอกว่า ห่วงคุณนะ อย่ายุ่งกับใครล่ะ อืม น่าจะเป็นคนขี้หึงขี้หวงด้วยนะคะเนาะ ขออภัยที่กล้องไม่ค่อยโฟกัสนะคะ เรารักกันไม่ได้หรอก น้อยใจอยู่นะ ตัดใจไม่เคยได้เลย เป็นห่วงมากๆเลยนะ อืม เลยนะ ไม่มีเนี่ยนะ อืม เขาเป็นห่วงเพื่อนๆมากนะคะ เป็นห่วงมากนะคะ แต่อาจจะเป็นคนที่ปากแข็งนะคะ มีฟอร์มอะไรแบบเนี้ย ใต้สำรับนะคะ ขอสักครั้งได้ไหม จุดจุดจุดนะคะ บวกบวก อ่า บางคนอาจจะเคยมี สิบแปด บวกกันแล้วนะคะ แต่ในบางท่านอาจจะยังไม่เคยมี แต่เขาแบบคิดลึกซึ้งกับเพื่อนๆนะคะ คนคนนี้เนาะ เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยน่าจะมีความแตกต่างกันนะคะ เนื่องจากมีไพ่สเตน มันเลยทำให้เขาคิดนะคะว่า เราคงรักกันไม่ได้หรอก แต่เอาเข้าจริงๆอะค่ะ เขาก็ตัดใจไม่เคยได้เช่นกัน แถมยังห่วงเพื่อนๆนะคะ ทั้งห่วงทั้งห่วง แอบน้อยใจ ต่อไปนะคะเป็น สำรับนี้นะคะ ไพ่เฮอร์มิตน้อยนะคะ มาดูข้อความจากเขากันค่ะ เขาอยากบอกอะไร ฉันกังวลเกี่ยวกับเรื่องของเรานะคะ มากๆเลย เขาบอกว่าตอนนี้เขากังวลเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้มากๆนะคะ เหมือนกับเขาแบบคิดเรื่องของเพื่อนๆตลอดอะค่ะ แล้วมีความรู้สึกว่า เหมือนเขากังวล อืม I think so yes นะคะ ฉันคิดว่ามันใช่ ความรู้สึกของเขาบอกนะคะว่าเพื่อนๆน่ะ คือคนที่ใช่ ฉันกลัวที่จะพูดคุยกับคุณ ให้ฉันได้มีคุณ เหมือนจริงๆแล้วเขาเองก็ยังอยากมีเพื่อนๆอยู่ในชีวิตนะคะ แต่เขากลัวการที่จะเข้ามาพูดคุย ไพ่เจ็ดเจ็ดออกมาอีกแล้ว อุ๊ย เจ็ดสามตัวเลยนะคะ ตองเจ็ด แน่นอนฉันตกหลุมรักคุณนะคะ เขามั่นใจว่าเขาว่าตกหลุมรักเพื่อนๆ และอยากมีเพื่อนๆอยู่ในชีวิตนะคะ เขากังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้มากๆ เพราะเขาคิดว่าความสัมพันธ์นี้มันใช่ อืม เธอคือทุกสิ่งทุกอย่างของฉันนะคะ เหมือนไพ่สิบถ้วยอะค่ะ เพื่อนๆคือคนที่ใช่สำหรับเขานะคะ แต่เขาแบบกังวลมากๆ เพราะอาจจะด้วยความแตกต่างกัน ชุดสุดท้ายนะคะ น้ำขอเป็นชุดนี้เนาะ นี่ น้องแมวเหมียวนะคะ มาส่งท้าย ขอแมสเซจจากเขาค่ะ เขาอยากบอกอะไรอีก มันไม่ใช่ว่าเราไม่อยากคุย แต่เราคุยไม่เก่ง และไม่รู้ว่าจะคุยอะไร เราชอบเวลาที่เธอทำอะไรโกโก้ เพราะมันดูน่ารักดีนะคะ เพื่อนๆอาจจะดูแบบโกโก้ ดูต้องๆในสายตาเขานะคะ <laughs> อุปสรรคในความสัมพันธ์ของเราคือเราคุยกันไม่รู้เรื่อง เราคิดถึงเธอมากเลยนะ รู้ไหม เพื่อนๆบอกไม่รู้ อยากให้รู้ก็มาบอกสิ <laughs> ความห่างไกลไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อความสัมพันธ์ของเรานะคะ บางคนอยู่ไกลกัน มีระยะทางต่อกันนะคะ อืม ใต้สำรับนะคะ เขาอยากเจอเพื่อนๆนะคะเนี่ย เราอยากเจอเธอ อยากอยู่ใกล้ๆเธอทุกวัน น้ำรู้สึกว่า ความห่างไกลอ่ะไม่ใช่อุปสรรคระหว่างเพื่อนๆกับเขาเลยนะคะ แต่ที่เป็นอุปสรรคชัดๆเลยคือการพูดคุยกัน เพราะอาจจะคุยกันแบบไม่เข้าใจหรือว่าคุยกันไปคนละทิศละทางนะคะ เนี่ยมันจะทำให้เขารู้สึกว่าเขากลัวการที่จะพูดคุยกับเพื่อนๆ แต่ถามว่าเขาตกหลุมรักเพื่อนๆไหมน้ำมั่นใจว่าเขาตกหลุมรักเพื่อนๆนะคะ แล้วก็แบบอยากเจออยากอยู่ใกล้ๆเพื่อนๆทุกวันเลย อืม คิดถึงมากๆเลยนะรู้ไหม โอเคนะคะ ทีนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูไกด์ไลน์ในความรักความสัมพันธ์นี้กันนะคะ น้ำจะใช้เป็นไพ่นะคะ ชุดนี้ชุดเดียวเลยว่า ความสัมพันธ์นี้นะคะ ไพ่ออราเคิลชุดนี้จะไกด์ไลน์ยังไง อืม เขาบอกว่าไฟแห่งความรักในครั้งนี้นะคะกำลังลุกโชน เหมือนแองเจิลต้องการไกด์เพื่อนๆว่าคนคนนี้ค่ะ เขายังมีความปรารถนา ยังมี passion ในตัวเพื่อนๆมากๆนะคะ เหมือนเขายังคงคิดถึงอยู่ตลอด และไฟแห่งความรักในครั้งนี้กำลังลุกโชนอีกครั้งนะคะ เหมือนเป็นสัญญาณว่าเขาเองก็ยังคิดถึงยังรักเพื่อนๆอยู่ แต่เรามาดูกันเนาะว่าแล้วบทสรุปเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ ผ่านไพ่ แองเจิลนะคะ ขอสามใบชัดๆเนาะ Success นะคะ ความสำเร็จ อีกไม่กี่อาทิตย์ข้างหน้านะคะ หรือว่าในอาทิตย์หน้า อาทิตย์ถัดๆไปก็ได้นะคะ มันจะมีสัญญาณเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะว่า คนคนนี้เนี่ยจะมีการแบบ แสดงบางสิ่งบางอย่างให้เพื่อนๆรับรู้นะคะ ว่าเขายังคิดถึงเพื่อนๆอยู่ Big Happy Change นะคะ การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ ที่จะนำซึ่งความสุขเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ มันเหมือนกับความรักในครั้งนี้เนี่ย ไพ่บอกว่าให้เพื่อนๆเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง เชื่อในเซนส์ตัวเองนะคะ บางคนชอบดูดวง <laughs> เออ แล้วก็แบบเป็นคนเซนส์แรงด้วย แต่อาจจะไม่ค่อยเชื่อเซนส์ตัวเองหรือเปล่า เนี่ย แองเจิลบอกให้เชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเองนะคะ ไม่ว่าความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ เราเนี่ยจะตัดสินใจในรูปแบบไหนก็ตาม ไพ่บอกว่าขอให้เชื่อในความรู้สึก เพราะยังไงอะค่ะ ไพ่ไกด์มาว่าไม่ว่าเพื่อนๆจะเลือกทางไหน ตัดสินใจแบบไหนนะคะ ปลายทางอะมันมีความสุขที่ยิ่งใหญ่รอคอยเพื่อนๆอยู่ ความสำเร็จความสุขนะคะ ใครที่โฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการงานอนาคตก็ตั้งใจทำเลย มีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ ส่วนในเรื่องราวของความรักเนี่ย อะไรที่มันใช่ มันจะวนกลับมาเสมอ ส่วนถ้าเกิดมันยังไม่ถึงจังหวะเวลาที่ใช่นะคะ มันก็จะมีเหตุและปัจจัยเข้ามา ทำให้ความสัมพันธ์น่ะ มันจะมีแบบ อ่า อะไรที่มันยังไม่สามารถที่จะมาลงล็อกกันได้ เพราะฉะนั้นแองเจิลบอกว่า ตอนเนี้ยอยากให้เพื่อนๆนะคะ โฟกัสในความสำเร็จของตัวเองก่อน และเพื่อนๆจะมีความสุข อืม สัญญาณอีกอย่างหนึ่งที่น้ำเห็นก็คือว่า สัญญาณจากเขาอะค่ะ เขาอาจจะมี react อะไรบางอย่างนะคะ ในอาทิตย์หน้าหรือว่าอาทิตย์ถัดไปนะคะ ลองสังเกตดูเนาะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูไพ่เพลงกันก่อนที่จะปิดท้ายนะคะ น้ำใช้ไพ่ชุดนี้นะคะ เพลงอาจจะมีเพลงเก่าด้วยเพลงใหม่ปนๆกันไปนะคะ ลองเปิดใจเข้าไปฟังก่อนนะคะ อาจจะเป็นเพลงจากฝั่งเขาหรือฝั่งเราก็ได้ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ถือว่าไปฟังเพลงสนุกๆจากน้ำนะ อย่าไปอินหรือซีเรียสกับมันนะคะ มา เรามาดูกันว่าเขาฝากเพลงอะไรมาบอกเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณที่รักกัน <laughs> ขอบคุณที่รักกันนะคะ ของโปเตโต้ อืม ใครเคยดูบ้างคะ ละครเรื่องนั้นเนี่ย ให้รักพิพากษา <laughs> เพื่อนๆลองไปฟังเพลงนี้ดูนะคะ ความหมายคือแบบ ลึกซึ้งแล้วก็โรแมนติกมากๆเลยนะคะ ของพีคอะ <laughs> ลองฟังดูนะ เพราะจริงๆ ย้ำ <laughs> ส่วนตัวชอบนะคะ ละครเรื่องนี้ เพลงเฉียดนะคะ ของ Peacemaker อยากจะขอได้ไหม อะไรสักอย่างนั่นแหละ หยุดเวลานี้ไว้ไปนานๆ อยากมีความทรงจำที่มีเธอข้างฉัน อีกสักพักได้หรือเปล่า เพิ่งรู้ว่ารักนะคะ อืม เพิ่งรู้ว่ารักเธอ คะขาเป็นคนเจ้าชู้นะคะ นี่ เพลงนี้ไม่ได้เกี่ยวกับคนเจ้าชู้นะ เป็นเพลงเกี่ยวกับ อ่า เกี่ยวกับหลุนเรารอคนคนนึงมานานอะไรแบบเนี้ย แล้วใช่เขาจริงๆหรือเปล่า ลองฟังดูนะคะ เพราะมาก อืม เพลงพี่ไบรท์นะคะ เอฟ โฟร์ ก็มา อันนี้ เอฟ โฟร์ ไทยนะคะ Who Am I เอาสากลบ้างไหมเนาะ สากลนิดนึงแล้วกัน เพลงไทยเยอะแล้วนะคะ มาสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเพลงจากเขาในเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบเพลงสากลเนาะ ขอสามเพลงเหมือนกันนะคะ แต่จะเน้นเพลงไทยให้เป็นพิเศษ สามเพลง Pretty Boy นะคะ ของ เอ็ม ทู เอ็ม เพลงในตำนานนะคะ นี่ ลงไปเลย เอ้า แล้วเพลงไทยออกมาโผล่นี่ได้ไงคะเนี่ย กอดในใจนะคะ อ่ะอ่ะแถม อันนี้แถมไหม <laughs> Stuck with You นะคะ ของ Justin Bieber นี่ เป็นเพลงคู่นะคะ อ่ะ สุดท้าย Moment นะคะ Moment ใต้สำรับก็คือ Too Soon เพลง Too Soon นะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณนะสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกการกด Subscribe กดไลค์ แล้วก็ทุกกำลังใจที่น่ารักด้วยนะคะ ไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คืนนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ บ๊ายบาย